สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ยุทธฟรีสไตล์มาอีกแล้วครับผม วันนี้มานี่เลยครับ แนะนำหมวกเบเล่ ผรส นะครับ หมวกเบเล่ ผรส สวยๆ งามๆ นี่ งานปักสวยๆ นี่ เบเล่ ผรส ท่านใดที่หาอยู่นะครับ นี่เบเล่ ผรส ราคาใบละ 390 บาทครับ ใบละ 390 บาท ส่งฟรีนะครับ เป็นยอดเงินโอนนะครับ ไม่เก็บปลายทาง 390 บาท โอนส่งฟรีนะครับผม หมวกเบเล่ ผรส โดยผมยุทธฟรีสไตล์มาแนะนำที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับผม เบเล่ ผรส นี่ หมวกเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ นี่ มองเห็นกันหรือเปล่า นี่ นี่ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ เอียงๆ ปรับนิดนึง อะไรประมาณนี้ เบเล่ นี่ สวยงาม 390 บาท ส่งฟรีนะครับ แต่ไม่เก็บปลายทาง 390 บาท หมวกเบเล่ ผรส นี่งานปักสวยๆ จ้ะ สวยๆ มันจะมีเบอร์ขนาดหมวกนะครับ รอบศีรษะนะครับ จะเริ่มต้นที่เบอร์ 5 นะครับ รอบศีรษะ 55 เซนติเมตร เบอร์ 6 เนี่ย รอบศีรษะ 56 เซนติเมตร เบอร์ 7 รอบศีรษะ รอบหัวเนี่ยนะครับ 57 เซนติเมตร เบอร์ 8 ก็รอบศีรษะ 58 เซนติเมตรนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่หมวกเบเล่ ผรส งานสวยๆ สวยๆ นี่ 390 บาทนะครับผม ส่งฟรีทั่วไทย แต่เป็นยอดเงินโอนนะครับ ไม่เก็บปลายทางครับผม ท่านใดสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยครับ ที่ ID ไลน์ 0816275725 0816275725 เบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยครับผม เบอร์โทรก็ ID ไลน์กับเป็นเบอร์โทรได้เลย ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้ครับ ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น ได้รับของแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวโกง ได้รับของล้านเปอร์เซ็นต์ ถาม FC ที่เคยสั่งได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น ฝากด้วยนะครับ หมวกเบเล่ ผรส งามๆ ครับ งามๆ งานปักสวยๆ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ยุทธไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe ยุทธด้วยนะครับผม ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ